สวัสดีค่ะปอเช่ปอเชต้านะคะ วันนี้ก็ออกมานอกสถานที่หน่อยนะคะ ก็จะไป Review นี่เลยค่ะ Samsung นะคะ Galaxy Core ค่ะ ซึ่งทาง Samsung เนี่ยได้ส่งให้เช่ทดลองใช้สัก ไม่มากระยะก็ประมาณไม่ถึง 1 อาทิตย์นะคะก็ทดลองใช้แล้วก็มา Review ในแบบสไตล์ไลฟ์สไตล์ประมาณ Blogger อะค่ะ ไม่ได้ Review ลึกแบบ gadget เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมาเจาะลึกกันว่าเจ้า Samsung ตัวเนี้ย Galaxy Core เนี่ยเหมาะกับ สาวโซเชียลแบบเช่หรือเปล่าค่ะ ค่ะแล้วก็เราก็มาพูดถึงการใช้งานจริงมากนะคะ ส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันของเช่เนี่ยก็จะใช้แค่เรื่องการถ่ายรูปกล้องนะคะอัพลง IG Instagram แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ส่วนตัวด้วยก็จะใช้อยู่แค่นี้ไม่ได้ ใช้แล้วก็ต้องใช้อีเมลด้วยค่ะในการติดต่องานถ้าเกิด ในแง่ของการลึกๆลงไปเนี่ยเช่ไม่ค่อยใช้อะไรเท่าไหร่ก็จะใช้อยู่แค่ประมาณนี้นะคะคราวนี้ก็เลยจะมาสนใจแล้วก็fix ไปตรงที่ว่าเรื่องกล้องของเขาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ากล้องหลังเขาเนี่ย5 ล้าน เช่คิดว่ากับราคาของตัวเครื่อง Samsung Galaxy Core แค่ 7,000 กว่าบาทเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มค่านะคะกับการที่เราจะ สำหรับเหมาะกับการถ่ายรูปแล้วก็อัพลงโซเชียลก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่ากล้องเนี่ยมีประสิทธิภาพยังไงนะคะ สำหรับเรื่องการใช้งานนะคะ เรื่องพวก touch screen แล้วก็เรื่องความไวการประมวลผลเนี่ยนอกจากที่เช่เคยใช้เครื่องอื่นมาอยู่แล้ว พอเรามาใช้เครื่องนี้ก็รู้สึกว่าในตอนแรกเนี่ยที่เราเล่นอะรู้สึกว่ามันก็ไวนั่นแหละ touch screen ไวแต่ว่าเวลาเราลงเครื่องมาเยอะหรือว่าเราเล่นหลาย ๆ แอปเนี่ยรู้สึกว่ามันเริ่มหน่วงหน่วงนิดนึงจะรู้สึกว่ามันแบบ กระตุกกระตุกแล้วก็แต่ว่าจะไม่มีการแอปค้างหรือว่าแอปเด้งอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอาจจะเพราะว่าเช่เนี่ยเพิ่งใช้มาระยะสั้นๆเพราะว่าให้มาใช้แค่นี้เราก็เลยลองทดสอบ ในการใช้งานเบื้องต้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ เรื่องแอปพลิเคชันหรือว่าเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ Play Store อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าง่ายดีนะคะเช่สามารถโหลดเกมโหลดอะไรมาใช้ แล้วก็ด้วยความที่หน้าจอเนี่ยมันกว้าง ก็รู้สึกว่าเราสามารถเล่นเกมได้สบายนะคะ เนี่ยด้วยความที่จอมันกว้างก็จะรู้สึกว่าเล่นได้สบายอ่านหนังสือได้สบายนะคะจอแสดงผลก็ชัดเจนเหมือนกันถือว่าชอบในระดับหนึ่งนะคะตัวเครื่องน้ำหนักเครื่องเนี่ยเบาสบายพกง่ายเป็นพลาสติกนะคะเคยทำตกรอบนึงก็ไม่ได้มีรอยอะไรมากมายเพราะไม่ได้ตกนี้มากแต่ว่าเครื่องก็ไม่ได้รวนหรือว่ามีปัญหาอะไรเพราะเราก็เลยลองเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะส่วนกล้องหน้าเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ด้วยความที่ความละเอียดของมันเนี่ยแค่ระดับ VGA เนี่ยมันก็น้อยมากๆจะเน้นถ่ายกล้องหลังแล้วก็สามารถพกไปถ่ายพกไปกินข้าวแล้วก็ถ่ายรูปอัปเดตให้เพื่อนๆเห็นได้ค่ะอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยที่มันพิเศษอีกอย่างก็คือมีแอปพลิเคชัน Smart Stay นะคะก็คือมันจะไม่ใช้มันจะปิดการใช้งานต่อเมื่อเราไม่ได้อยู่ข้างหน้าจออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีวิธีการเปิดด้วยแต่ว่าเช่ไม่ได้เล่นทดสอบมันเท่าไหร่นะคะอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ที่โดดเด่นที่เขาโฆษณามาก็คือจะเป็นตัวใส่2ซิมค่ะเขาเน้นการใช้2ซิมนะคะเดี๋ยวก็เปิดให้ดูมีการใช้งาน2ซิมนะคะสำหรับใครที่มี2เบอร์มือถือก็สามารถใช้ได้ในเครื่องเดียวนะคะตัวนี้เนี่ยเช่ก็ใช้ Wi-Fi แชร์มาแล้วก็เล่นเกี่ยวกับด้านอินเทอร์เน็ตซะมากกว่าก็เลยไม่ได้ใช้ในเรื่องของการโทรการรับสายหรือว่าทดลองเสียงอะไรมากนักนะคะถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ราคาถูกเป็นสมาร์ทโฟนย่อมเยาที่ราคาไม่ถึง 10,000 บาทเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองแล้วก็สำหรับผู้ที่ไม่ได้มี budget สูงมากที่จะซื้อเครื่องที่มันราคา 20,000 up แต่ว่าเรามีงบประมาณเท่านี้ความต้องการของคุณคืออะไรเช่นความต้องการเช่นใช้เล่นโซเชียลมีเดียคุยกับเพื่อนแชทกับเพื่อนเชื่อว่าตัวเนี้ยมันก็ถือว่าเหมาะเหมือนกันเรื่องกล้องก็ไม่ได้เสียหายอะไรความชัด5ล้านก็ถือว่าชัดถึงแม้อาจจะมีข้อตินิดนึงก็คือเรื่องความชัดของสีจะรู้สึกว่าหน้าจอเนี่ยมันจะสีสดมากแต่ว่าพอเวลาเราแชร์ลงไปเวลาเราไปดูในคอมพิวเตอร์หรือว่าดูเครื่องอื่นเนี่ยจะรู้สึกว่าสีมันซีดมัน drop ลงมานิดนึงนะคะอันถือว่าโอเคเลยกับราคาที่สมาร์ทโฟนราคาย่อมเยาไม่ถึง 10,000 บาทราคาแค่ 7,900 บาทค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ Samsung ค่ะที่ส่ง Samsung Galaxy Core ตัวใหม่มาให้เช่ทดลองใช้นะคะสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปสอบถามกันได้นะคะที่ช็อปของ Samsung หรือว่าบูธของ Samsung ได้เลยค่ะก็วันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้นะคะเอาไว้ครั้งหน้าเผื่อมีกล้องหรือมีโทรศัพท์ตัวไหนก็เอาไว้ติดตามกันค่ะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ